สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสุภทัตจัดให้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณพ่อนะฮะคุณพ่อมีบำรุงนามนะฮะก็คุณพ่อตอนนี้ก็ย่างเข้า 90 นะพ่อเกิดเดือน มีนาวันที่เท่าไหร่นะพ่อวันที่ 10 มีนาใช่ป่ะพ่อ10 มีนา 25จำไม่ได้แล้วเกิดประมาณนี้แหละเพราะว่าพ่อเกิดเดือนมีนานะ ก็จะย่างเข้า 90 พอดีแหละครับย่างเข้า 90พอดีวันนี้ก็จะ มาคุยธรรมะกับพ่อนะจะมา แนะนำคุณพ่อว่าเรื่องพระไตรปิฎกนะฮะจริงๆแล้วมันมี 84,000 พระธรรมขันธ์นะ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงมาก็คือเหลือรูปกับนามนะฮะก็คือจะมา แนะนำธรรมหรือว่าก็มาสนทนาธรรมกับพ่อว่าถามคุณพ่อว่าพ่อ ฮู้จักรูปนามบ่พ่อ
บ่
รูปนาม รูปนามเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณพ่อฟังนะรูปนามก็คือรูปก็คือเนี่ยฮะรูปก็คือตัวเรานี่แหละตัวเรากายสังขารนี่แหละกายสังขาร รูปนะรูปนี่ก็คือกายสังขารรูปก็คือที่เรามองไปเห็นเป็นต้นไม้เป็นนกเป็นหนูเป็นอะไรเนี่ยก็คือเป็นรูปแต่เป็นรูปที่เขาสมมุติขึ้นมานะฮะเป็นรูปที่เขาสมมุติขึ้นมา ว่าเป็นนกเป็นหนูเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นคนนั้นชื่อกันนะแต่นามเนี่ยนามเป็นมันนามเนี่ยมันก็เหมือนจิตนะฮะจิตที่ไม่มีจิตที่มันไม่สามารถที่จะสัมผัสได้หรือว่าจิตที่มันเป็นนามธรรมนะมันไม่สามารถจะสัมผัสได้ก็คือถ้าจะสัมผัสได้ก็คือต้องอาศัยรูปนะฮะต้องอาศัยรูปเพราะว่านามกับรูปเนี่ยมันต้องอาศัยคู่กันนะนามกับรูปต้องอาศัยกันจิตมันก็อาศัยรูปเนี่ยก็คือรูปก็คือกายของเราเนี่ย กายที่พ่อมีนี่แหละกายนี้รูปพ่อตอนนี้ก็มันก็จะ เสื่อมไปตามสภาพนะฮะเขาเรียกว่ามันเป็นสัจธรรมนะฮะเป็นสัจธรรมความจริง ความจริงอันประเสริฐก็คือความจริงก็คือการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นหรือว่า ทุกขังอนิจจังอนัตตาก็คือมันเป็นกฎแห่ง ธรรมชาติหรือว่ากฎ อธิยปตานะฮะก็คือกฎของ ธรรมชาติว่าคนเราเกิดมาก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องแก่ต้องตายนะฮะมันเป็นธรรมดาแต่ว่า ก็คือย่อลงมาก็เหลือแค่รูปกับนามนะฮะก็ เหลือก็รูปกับนาม นี่รูปก็คือกาย ก็คือมีมือมีเท้ามีแขนมีหูมีตามีจมูก มีหูมีก็คือนี่รูปนามก็คือชื่อพ่อก็คือนายมีบำรุงนามนี่ก็คือนาม นามก็คือนามนามแทนตัวแทนจิต แทนจิตของเราแต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่าง จบ ก็คือไม่มีอะไรก็คือ จาก ธาตุดินก็ ลงไปสู่ดินธาตุลมก็ไปสู่ลมธาตุน้ำก็ไปสู่ธาตุน้ำธาตุไฟก็ดับสลาย ก็คือนี่คือรูปนะฮะรูปที่แท้จริงรูปแท้จริงก็คือมันไม่มีอะไรฮะ มันเกิดมาจาก ก้อนธาตุเท่านั้นฮะที่เกิดมาประชุมกัน แล้วก็มี ปฏิสนธิของจิตเข้าไป ร่วมด้วย ก็เกิดเป็นรูปขึ้นมานะฮะคือรูปกับนามก็คือถ้าเกิดจะไปนิพพานก็ต้องดับทั้งรูปทั้งนามดับทั้งนามก็คือไม่เกิดไม่แก่ ไม่เกิดแล้วไม่เกิดไม่เกิดแล้ว ไม่เกิดก็คือไม่ตายนะครับไม่เกิดก็คือไม่ตายนะฮะ ก็ ฟังรู้เรื่องไหมครับ พอดีก็อธิบายแบบงงๆหน่อยนิดนึง ก็แค่บอกให้คุณพ่อรู้นี่ก็จริงรูปมันเป็นยังไง นามเป็นยังไง นามก็คือชื่อพ่อ นายมีบำรุงนามนี่ก็คือนาม แล้วก็มันมีจิตเข้ามาเกี่ยวข้อง จิตก็คือจิต ที่มันยึดเกาะ ธาตุสี่ไว้อยู่ ยึดเกาะธาตุสี่ว่าไม่อยู่เมื่อไหร่ธาตุสี่แตกสลายจิตมันก็ไม่มีที่เกาะแล้ว มันก็จะไปตาม บุญกุศลที่ทำไว้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับผมก็คือนามกับรูปก็เป็นอย่างนี้นะฮะอธิบายมา ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> พอเข้าใจบ่ครับ